ครับบัดนี้ก็เดินทางอ่ามาเขามาแยกเขามาทั้งวัดบุรพาล่ะครับเพราะไว้ก็ เอาเขามาถ่ายให้เห็นใกล้ๆแล้วเนาะออกก่อนออกจากบ้านครับที่ทางเขาวัดโลดมาทำไม <laughs> อันนี้กำลังเดินทางเขาทางเขาวัดนะครับเด้อก็เป็นทางลูกลังนะครับเนาะ แต่ว่าสิท้ายเขาแต่ทางแยกเลยลืมบ่คิดพ่อครับ เออคิดไปคิดอิหยังไปคิดมากก็เลยเพิ่นไปเนาะ เออมันเพิ่นมันขี่ขับรถผู้เดียวมันเพิ่นเนี่ยครับคิดเอาความคิดคิดหันคิดนี่ครับอืมมันความคิดมันคิดหลายเนาะครับเนาะคนเฮามันคิดหลาย คิดหลายเป็นประสาทเพิ่นว่า <laughs> อ่าอันนี้ก็เป็นทางเด้อครับเด้อสองสองฝั่งทางก็ยังเป็นป่าเนาะครับเนาะอืมต้องเป็นป่าอยู่ก็เลยอ่าให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเป็นทางลงล่างอ่าทางเขาวัดเพิ่นอ่าทางเขาวัดบุรพาครับวัดบุรพาหรือวัด อ่าอาจารย์โต้งอ่ะเพิ่นว่านะครับเนาะอืมอันนี้ก็เห็นบ่ครับเห็นทางเห็นวัดบ่ครับอยู่ข้างหน้านะณวัดนะครับบ่กี่บ่กี่เมตรนะครับประมาณสัก อ่า เกือบสองร้อยเมตรนี่แหละครับสองร้อย สองร้อยกว่าเมตรนี่แหละครับเข้ามาสองสามร้อยเมตรเอายังหลายไป ก็ที่มีหลวงปู่อยู่กำแพงวัดนะครับ ประตูโค้งเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ครับนี่ ประเทศแล้วแล้วบาดนึงคนกับเขาทั้งปีละวุ่นวันวุ่นวันครับทางเททางคอนกรีตเขาอย่างดีเฮ็ดงามครับ อันนี้กำลังบูรณะ อ่าคิดว่าเพิ่นเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังหลายอย่างอยู่เนาะครับเนาะมันเป็นวัดป่าครับอืมเป็นวัดป่า อ่าคือสิบ่มีท่านมีผู้ใดมาว่าบ่ไหวสิมาผู้เดียวว่ามื้อนี้มาก่อนหมู่ขึ้นใดบุนี่เนาะ อืมเอาไปเข้าไปเบิ่งครับเข้าไปเบิ่ง อ่า เพิ่นว่าเพิ่นสิมาทำพิธีอีหยังแต่เช้าเด้ครับมื้อนี้แต่เก้าโมงสิบโมงเพิ่นก็สิมาล่ะ บวงสรวงอืม เอา ก็มีมาเด้ล่ะครับก็บ่เห็น อืมเพิ่นก็สิเริ่มทยอยมาแล้วมาก่อนหมู่ก็ดีคือกันล่ะเนาะ <laughs> สิได้เอ่อ เอา ไปหาหม่องจอดรถก่อนเด้อครับเด้อเอา อืม เอา เอาละบาดนี่ <laughs> เอาจอดรถจอดเรือก่อนหมู่เลย อืม อืมอ่ะ เอามันจองหม่องห่มๆครับมันหยังดอกมันแดด เออ เป็นเป็นแดดก็เลยหาหม่องจอง สิได้ห่มบ่บุล่ะ เอานะครับเด้อฮอดฮอดวัดละครับเดี๋ยวพอไปหาจอดรถกันครับ ครับผมวันนี้ก็ออกเดินทางเหมือนเดิมนะครับชีวิตกับการเดินทางเพื่อจะไปหาโชคหาลาภนะครับ วันนี้ก็ออกเดินทางจากบ้าน ออกมาแล้วครับออกจากอุดรออกจากบ้านมาแล้วครับมุ่งสู่เขา จากซอยประชาสันติเนาะครับเนาะมุ่งเข้าสู่ซอยกำนัน แล้วก็ไปตามถนนซอยกำนันนะครับถนนหนองบัว ซอยหนองบัวคนอื่นเนาะ ไปเรื่อยๆครับพุ่นละเข้าบ้านหนองไส สิออกบ้านทำเผาพุ่นละครับแต่ว่า อ่าก็สิ อ่าให้เห็นเป็นบางช่วงบางช่วงไปเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันใส่เวลาไปหลายมันก็ วิดีโอมันที่ยาวโพดผมยังเนาะครับ <laughs> อ่าตามพ่อไหวไปเด้อครับเด้อ คันมักตัวเลขน้ำพ่อไหวก็ให้ไปเบิ่งช่องพ่อไหวคนเดิม หรือไสว Channel นะครับเด้ออืม อ่าพ่อไหวที่อ่าไป หาโชคหาลาภเนาะครับเนาะลงตัวเลขให้ ลงตัวเลขให้งามๆครับเพื่อจะได้โชคได้ลาภกันเนาะครับเนาะ เอา ครับไปตามพ่อไหวไปครับช่วงตลาดเช้ากะรถยังติดออกบ้านแต่เช้าอยู่ครับ อ่าออกบ้านหกโมงครึ่ง <laughs> หกโมงครึ่งก็ถือว่าเช้าจักหน่อยอยู่เนาะ อ่าเฮา มันก็ระยะทางก็ไกลเติบอยู่ครับระยะทางก็ประมาณ อ่าห้าสิบโลนี่นะครับไปนะ จุดหมายปลายทางคือสิอยู่วัดบูรพานะครับเนาะ ไปวัดบูรพา แล้วก็ เพิ่นสิมีทำพิธี อีกที่นึงครับมื้อนี้เพราะว่ามื้อไหวพอไหวไปมื้อนั้นไป น้องอ้อเพิ่น คนอ่าปูเพิ่นมาลงเนาะครับเพิ่นบ่เลือกลงผู้ใดเลือกลงแต่น้องอ้อครับก็ เพิ่นก็ให้ตัวเลขมาเนาะครับเนาะเพิ่นให้หนึ่งหนึ่ง ครับให้หนึ่งหนึ่งนะ เม็ดเดียวครับหนึ่งหนึ่งเม็ดเดียวนะครับเนาะอืมก็ไปกลับเอาเด้อครับเด้อ ไปกลับเอาไป พิจารณามึงเอาเนาะครับเนาะอืมอันนี้เป็น ที่แต่ว่าพอไหว วิดีโอพอไหวถ่าย ถ่ายลงไป อ่าอีกช่องหนึ่งพอไหวถ่ายบ่ติดครับ อ่ามันมัน error ครับมัน error อืม บาดนี้อีกช่องหนึ่งหันโหลดบ่ได้บาดนี้เอา จักเป็นอีหยัง เออ โหลดบ่ได้ครับ ลบไปลบมาคลิป วิดีโอหายก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เนาะครับเนาะมื้อนี้สิไปทำ อ่าถ่ายทำแล้วก็สิลงลงให้อ่า มื้อนี้ล่ะครับมื้อนี้ล่ะสิลงให้มื้อนี้ล่ะอ่า อ่าก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้เบิ่งอยู่ดอกคันนี้ดอกครับเนาะคลิปตอนคลิปบวงตอนคลิปเพิ่นอันอ่านางส่งหันบ่เห็นนะครับเด้อเพราะว่าสิเฮ็ดภาพประกอบเอาอยู่ในวัดบุรพารามเอานะครับเนาะ ก่อนในวัดบุรพารามเอาเสร็จแล้วสิลงเป็นตัวเลขให้ครับ เอาตามไปไปเด้อครับเด้อไปตามไปครับ